สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี ช่วงเช้าๆวันนี้ขอต้อนรับ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อคืนมาพักอยู่ที่ในเมืองอุดรนะฮะ โตโยต้า แฮริเออร์นะครับ จริงๆไลน์นัดกันนะครับแต่ผมลืม <laughs> รถมาถึงผมนึกว่ารถ ซี อาร์ วี ผมนึกว่า ซี อาร์ วี คันที่เช็คไว้เมื่อวานนะครับเมื่อวานมี ซี อาร์ วี คันหนึ่งสีขาวเหมือนกันนะครับ มาเช็คไว้ผมก็เข้าใจว่าเป็นคันเดียวกันนะฮะผมก็เลยเฉยๆอยู่นะฮะ <laughs> พอเดินมาถามอีกทีเอาไม่ใช่ เป็นรถ โตโยต้า แฮริเออร์นะฮะ เดินทางมาจากกรุงเทพ มาด้วยอาการเสียงดังไม่มากนะครับเสียงดัง ดังเฉพาะราวแหลกเพราะว่าตัวอื่นเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะครับมีลูกหมากกันโคลง เปลี่ยนมาแล้วลูกหมากกันชัก ลูกหมากแหลกแล้วก็ ลูกหมากปีนกนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ ส่วนที่เหลือก็คือราวแหลกนะครับเป็นราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีอาการเสียงดังแล้วก็มีอาการเบานะฮะพวงมาลัยเบาวิววิวนะ ขับด้วยความเร็ว รู้สึกจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับมีอาการวูบวาบนะครับ ก็มีแค่สองรายการนะครับมีบูชปีกนกตัวใหญ่แล้วก็ ราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าซ่อมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากทางไกลนะครับโทรนัดได้เลยนะโทรนัดล่วงหน้าได้เลย นะครับใช้เวลาโทรโทรนัดหนึ่งวันนะครับ ก่อนก่อนที่จะมาหนึ่งวันนะครับผมจะได้จัดคิวไว้ได้นะครับ จะได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ต้องการที่จะซ่อมนะครับซ่อมราวแหลกหรือว่าซ่อมลูกหมาก หรือว่างานซ่อมต่างๆนะครับต้องการส่งของมาซ่อมทักไลน์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านหน้าคลิปนี้นะครับ แล้วก็ส่งของมาผมซ่อมเสร็จแล้วผมส่งกลับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่คืองานของช่างนัดนะฮะ โอเคครับช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ Toyota แฮริเออร์ นะครับ เอฟ ซี เดินทางมาจากกรุงเทพ Toyota แฮริเออร์ รุ่นนี้ แยกแพได้นะครับแพแยกได้แล้วก็ สามารถยกแพลงมาได้เลยนะครับแพก็จะมีสองท่อนนะครับ แพสองท่อนนะครับเดี๋ยวแยกแพยกลงมาได้เลย ด้านหลังดีอยู่นะครับ ทุกอย่างดีหมดโช้คก็ไม่เสียนะมีอาการโยนนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นที่ อายุการใช้งานของบูช หรือว่า พวกบูชอาร์มต่างๆนะครับ หรือว่าโช้คนะครับอาจจะมีล้านิดหน่อยนะฮะ ก็มีอาการโยนแต่ไม่มากนะครับไม่มากไม่ถือว่าเสียทรงนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คลูกหมากกันโคลงดูว่านิ่มไหมแล้วก็ยางรองกันโคลงนะครับ ว่ามันหลวมไหมนะ จะได้แก้ไขให้ได้นะครับ ด้านหลังสภาพยังดีอยู่เลยนะ ดีช่วงล่างเยี่ยมอยู่เลยนะ ด้านล่างถอดแล้วนะครับ ถอดลูกหมากปีกนกถอดลูกหมากกันชัก ถอดลูกหมากกันโคลงนะครับเตรียมถอดแพนะครับ กำลังถอดยอยด้านบนอยู่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ลูกหมากกันชักเปลี่ยนมาใหม่ ลูกหมากแหลก ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับแต่ยังไม่ซับเท่าไหร่นะเดี๋ยว ซ่อมอีกทีหนึ่งแล้วก็ ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนใหม่นะฮะ แต่บูชปีกนกตัวนี้แตกนะ แตกร้าว ไม่ค่อยซับแล้วนะครับให้ตัวเยอะแล้วนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ถอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันชักกับ ลูกหมากแหลก บูชปีกนกตัวนี้ก็แตกนะครับแตกเยอะนะ ลูกหมากกันโคลง ถอดเรียบร้อยลูกหมากปีกนกถอดเรียบร้อยนะครับเตรียมถอดแพ เดี๋ยวเตรียมถอดแยกยกแพลงมาได้เลยนะครับ ด้านบนถอดเป็นที่เรียบร้อย ถอดฝาครอบออกทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมบอกว่าแพมันแยกได้ก็คือตรงนี้นะ ที่ที่ช่างถอดเดี๋ยวนี้นะ แพเขาจะแยกได้นะครับ เราไม่ต้อง ยกเป็นคอกใหญ่เหมือนกับตัวแรกนะครับ ตัว แฮริเออร์ ตัวแรกนะครับเขาจะเป็นคอกเดียวกันกับคัมรี่นะฮะ ก็เลยแยกแพไม่ได้นะครับ ตัวนี้สามารถแยกแพได้ยกแพเฉพาะแพเล็กลงมาได้เลยนะครับ โอเคค่อยๆหย่อนลงมาแล้วนะครับ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถอดแยกชิ้นส่วนนะครับ ถอดปีกนกแล้วก็ถอดแยกราวแหลก เข้าไปซ่อมได้เลยครับ ราวแหลกของ โตโยต้า เกือบทั้งหมดนะครับ จะเป็นราวแหลก ไฟฟ้าลักษณะอย่างนี้นะครับไม่มีมอเตอร์ติดนะ มอเตอร์เขาจะติดอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับ แต่ถ้าเป็น Honda แต่ถ้าเป็น Honda ตัวมอเตอร์เขาจะติดอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ตัวมอเตอร์เขาจะติดอยู่ที่ราวแหลกนะครับ อันนี้ติดกาวกันคายมานะ เขาใส่กาวกันคายมา โอเค ถอดแยกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถอด บูชปีกนกนะครับ ถอดปีกนก บรรยายเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากหน้าหนาวนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวลมแรง โอเคถอดออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวยกเข้าหลังบ้านได้เลยนะครับ ยกเข้ามาหลังบ้านแล้วนะครับ ถอดลูกหมากกันโคลงมาด้วยเพราะว่าจะเปลี่ยนยางนะครับ <coughs> จริงๆเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ แต่พอดียางเห็นยางมันขาด เห็นยางเขากำลังจะขาดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางให้นะ แถมให้ นี่ รอยแตก รอยแตกของยาง โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนบูชปีกนกนะครับแล้วก็ แยกชิ้นส่วนราวแหลกออกมาซ่อมนะครับ จริงๆ แฮริเออร์ ตัวแรกจะเป็นราวแหลกน้ำมันนะครับ ใช้ตัวเดียวกับคัมมารี่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่กาวมาครับ เขาติดกาวมา <laughs> ติดกาวกันคลาย จริงๆถ้ามีตัวล็อกไม่ต้องติดก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวล็อกอยู่ ไม่เหมือนไม่เหมือนอาร์ติสนะครับ พวกอาร์ติสพวกวีออสเขาจะไม่มี อืมเขาจะไม่มีตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ปะ อืม ตัวนี้คือเครื่องมือพิเศษนะครับ เครื่องมือพิเศษ แกนเดือยหมูยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ยังไม่เสียงยังไม่ดังมากนะครับ ราวแหลกตัวนี้ยังไม่ดังมาก แต่เริ่มนะครับแต่อาการก็คือเริ่มต้น เริ่มต้นดัง แหลกก็สะอาดสะอ้าน ไม่มีสนิมนะครับ โอเคถือว่าสวยงามนะครับแกน
มีรถรถความ
มีรอย ตัวนี้คือรอย บาร์โค้ด มีบาร์โค้ดด้วยนะฮะ <laughs> มี คิว อาร์ code ด้วยแล้วก็ มีเคลือบกันสนิมนะครับ โอเคครับถอดแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับถอดแยกชิ้นส่วนเรียบร้อย เดี๋ยวจัดเตรียมอะไรก่อนนะครับ ผัดบูทปีกนกนะครับ อ่ะตัวจับไว้
อีก อีก อีก
มันส้นนะครับ คือยังมันส้น อ๋อ อีกหน่อย
อ่ะ อีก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  ไป
โอเค เสร็จเรียบร้อยหนึ่ง
อีก อีก ไป
หืม มิดจัด โอเคเรียบร้อยเสมอหน้า ได้มาตรฐาน เรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับอาจบูทปีกนก เรียบร้อยทั้งสองตัว ถอดแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับถอดบูทออกมาเรียบร้อยนะ ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับ บูทออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนบูทนะครับ อันนี้เช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับด้านในก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ แกนก็ปัดเงาเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวประกอบได้เลยนะฮะ บูทใหม่มาแล้วนะ เดี๋ยวประกอบได้เลยครับประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังทำสีนะฮะ เมื่อหมุนได้เลยนะ เมื่อ ตั้งความหนักความเบาของพวงมาลัยนะครับ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเบาวิว โอเคครับตัวนี้หนีบไปแรงนะครับ ไม่มีเฟืองด้วยนะครับตรงที่หนีบนะดูนะ <laughs> เดี๋ยวจะทักมาอีก โอเค ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมกันชักเตรียมลูกหมากแหลกนะฮะ ทำสีให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกนกทำสีอย่างสวยงามนะครับเปลี่ยนบูทเรียบร้อยนะทั้งสองตัว ราวแหลกก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ราวแหลกประกอบเรียบร้อยลูกหมากแหลกบิวเรียบร้อย ลูกหมากกันชักบิวเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบใส่แพร แล้วยกขึ้นได้เลยครับ ยกขึ้นประกอบเรียบร้อยนะครับเดินลงไปอีกทีนะครับ พอดีไปทำราวแหลกของ ซี อาร์ วี อยู่นะ โอเคประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยิงน็อตยึดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะครับใส่ลูกหมากปีกนกลูกหมากกันชักนะฮะ แล้วก็ ใส่แท่นเครื่องก็จบนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดไปเรื่อยก่อนนะครับ กำลังซ่อมราวแหลก ซี อาร์ วี อยู่นะ ซี อาร์ วี ตัวนี้ก็ซ่อมราวแหลกนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเข้ามาเป็นช่วงจังหวะที่ เข้ามาช่วงจังหวะที่กำลัง ชุลมุนอยู่นะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ซ่อมไปพร้อมๆกันเลยนะครับตัวนี้ก็ราวแหลกนะครับคอกใหญ่ตัวนี้ถอดยาก ส่วนราวแหลกตัว ซี อาร์ วี ตัวนี้นะ เป็นคอกใหญ่ ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงพื้นเรียบร้อยกำลังตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยแล้วก็วิ่งลองดูนะครับ อาจจะถ่ายไม่ต่อเนื่องเพราะว่า ทำรถสองคันนะครับ ทำไปพร้อมๆกัน กำลังวิ่งตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ เมื่อกี้ก้านพวงมาลัยเอียงขวานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวปรับตั้งก่อนนะ โอเคครับ <coughs> โอเคครับก้านพวงมาลัยตรงแล้วนะ เข้าไปวิ่งลองในทางคอนกรีตก่อนนะ โอเคครับวิ่งทางคอนกรีตเงียบหมดแล้วนะครับ เงียบกริบเลยนะ จริงๆเมื่อเช้าก็ไม่ได้ไม่ได้ดังมากนะครับเพียงแต่ว่าอาการเริ่มต้นนะครับ มันจะมีเสียงดังแล้วมีอาการโคลงเคง มีอาการเลื้อยนิดๆนะครับ ไหนๆมาไกลแล้วก็เลยทำเลยนะครับ โอเคครับถือว่าเงียบหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้า แฮริเออร์ คันนี้นะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้า แฮริเออร์ คันนี้นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะ มาช่วงเช้าๆนะครับเสร็จช่วงเที่ยงๆนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับซ่อมราวแร็คพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็เปลี่ยนบูชปีกนกสองตัวนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยลองเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ขึ้นไปขับลองเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์สาขาบันเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับและนัดยนตกิจสาขาหนึ่งในเมืองอุดรธานีนะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ